สวดมนตความเพียรพระกิ่งภารีพินาศมาตติติหนึสี่ครั้งที่14ประจำวันที่14บสี่พฤษภาค,คม25งพับแป บัดนี้วันที่14พฤษภาคม2568เป็นวันที่14ที่ข้าพเจ้าลางสาวกันภาคณาสุดแก้วขอถวายสิงสวดสรารยายพระสูตรพระปริตัและมนต์ต่างๆถวายเป็นพระบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจีของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติริ้ได้มีสมาธิจดจ่อในอาาักขระพย,ยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดบทที่ 1, 1บทกราบพระรัตนตรัยอรหังสมาสัมรุโตภควาพุทธังภควาตังทิวาเทมี สวัสดีค่ะตัวพระวตาธโมทำมังนัมมิมสามิสุปฏิปันโนพระตุสาวาคะสังโฆสังฆังนามามิบทที่สองบอร์ชาพระไตร,รีพินาตอรังสมาสัมปโตสุจิรังปริเนพุโตคุณิหิทะระมาโนธานิปารามิหิจะทิสติยาวชีวงังอาหังพุทธังทำม,มังสังฆังสารนังคาโตปเชมิรัตนาตายัง ธรรมังจะรารมิสต um ja e, um ีนาบริสามบสโุมนุมเทวดาสมันตาจักวาิรสุอัตระคัจันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสะสุนตุสังขโมคาทังสัเคกาเมจรุเปคิริสิกะรัตเตจันตะลิเขวิมาเนท่เปรัตเถจคาามตรุวนขคหานีเคหะวัตถุหิเคเตพุมธมาชจยันตุเทวาฉลทระวิสเมยะขะคันทพะนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวรวาจังสทตวุเมสุนตุธรรมะสวนรคโรอิยพภรันตาธรรมะสวรรโรอิยพภรันตาธรรมะสวนรก์โรอิยาภรันตา ปิสี่บสวดปุพะพาคณะ มักการนามรสภักควตระดสมาสัมบสนามรสภักควตระดสมาสัมบรสนามรสภักควาตุระดสมาสัมรสซาบริหาเบอร์สวนไรสรนักขามระปะพุทธังสรนักชามีธรรมังสรนักชามีสังฆังสรนักชามีทุติยปีพุทธังสรนักชามีทุติยปีธรรมังสรนักชามีทุติยปีสังฆังสรนักชามีตติยปีพุทธังสรนักชามีตติยปีธรรมังสรนักชามีตติยปีสังฆังสนัชามีบริหณเบอร์สวนสัจจะคิริยาคาถาทิเมสรนังอัพุทโ สรังอัญยังธรรมโมมีสารังวรังเอเตนะสัจวชเชนะสติเมรุสสปทานทิเมสรังอัญยังสังโฆเมสารังวรังเอเตนะสัจวชเชนะสติเมหุสสะปทาบทที่เจ็ดโอสวดติรัตนะปนามคาถาพุทธังนะเมรัตะรัตนพภูตะสรีระจิตังธรรมังนะเมรัตนพภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนพูตะสุสีระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนัง ร,รัตนัตตะยะวหังสมมาสมุสสริตวะวัตถุวิเศษะภูตังอัญโยายายุตะคุระโยคะ,ะวะสปะวตังอาสุมิตะยามหิปิตเะเถวยะถาติทันเทเอกังพุนาตะทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสายาังอาติทุทสัสถังวิญยุหิ ปันทิตะชะเนหิวิชันยรูปังโรกรัมหิเกหิจิกะถันจุปะระพะนิยังเกสัญจิสุทุวิธิตังกุณะกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะส,าสุวิสุตัมปิสมุปัส,สตังมนสิสุทาปะสาทะฐานังปุญญาธิกาะมะสมุติตามปุญณภูมังทุขาปะมจะ นะมุขะสรารนางังคาตานางังปูชาระเหสุปารมังอภิภูชฉเนยยางนิพานะสัตชิกิริยายุปะนิสะยะถังสัมมาคิเรสะมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนิยังปานิหิจาปิสรารนางังขามณียะเมวะตัสสมาหิตงังติระตานางัสานางสารนังฆาตามหะ ละตินทิวงังคณะเนสุนมัสสามานาปูเชมาจาปิสะสะตังสุปัสัน,นะจิตาตถานุปาลิจริยาสัทธารตัดอ่าจะปุญเยนะตถาสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตสะจะสัทปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมะวินยมมิปะมาณนะพูโตโลกุตระพิสะมะโย นิยโตสุพโชังตาโสปนิสสะยะจะยะยะอายามปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปะสัทการโรบทที่แปดนามการะสิทธิคาถาเยจักุมาโมหะมาราปะกัโโหสามังวะพุทโสุกโตวิโมโตมารสะปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิ เขมังชนะัางวินัยยังพุทธังวรันตังเสียสารามามิโลกาสะนาทันจะวินายะกันจะตันเตชะสาเตชะยสิทธิโหตุสพ oh ันตรายาจะวิด oh ัสมิโตธรรมโอทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุสัตถสัตุทัสเสสิโลกาสะวิสุทธิมคังนิยานิโกธรรมะทะรัสธารีสาตาวโหสันติกะโรสุจินโนธรรมังวรันตังเสียสารามามิโมหะปะทาลัง อุปสรรตทาหังตันเตชสาเตชยาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุสัทธมมะเสนาสุขานุโคโยโรกสะปาปูปะกิเรสะเชตาสันโตสยางสันตินิโยชกจะสวาขาตะธรรมังวิธิตังกรติสังคังวรันตังเสียสารามิุทธานุพุทธางสัมมสีระทิถิงตันเตชสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุ บริกาปวสวดนโมการอัฏกะคาถานโมอราตุสัมมาสัมพุทธะมะเหสีโนนโมอุตะะตะมะธรรมมาสะสวะขาตเสวะเตะนิทะนโมมหาสังฆา,าปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัะตสะรัตนัตยาสสะสาธุกังนโมโอมากาตีตะสะตะสะวัตถุตะยาสปิ นะโมการะปะพาเวนะวิคัชันตุอุปัฐวานะโมการานุภาเวนะสวัทิโหตุสัพพะทานะโมการัสสเตเชนะวิธิมหิโหม,มิเตชาวา บทที่สิบบริษัมหาสมัยสูตรเอวาเมสุตังเอกังสมัญยังพระควาสเกสุวิหารติกับิระวัตุสมิงมหาวดีมหาตาพิคุสังเคณสัตทิงปัญจมาติหิพิขุสติหิสัพเพหวะอรหันติหิทัศหิจารโกราทาตุหิเทวตาเยโพเยนะสันนิปฏิตาหุนติพระคบันตังทัศนายะพิขุสังคันจะอรโขจตุนังสุทาวาสกัยเยกานางเทวานังเอตตาหุสิอายังโขพระควาสเกสุวิหารติกับิระวัตุสมิงมหาวดีมหาตาพิคุสังเคต เตหิทัสสิจารกาุกะทาตุหิเทวตาเยปุยนาสันนิปฏิตาหอนติภะคะวันตังทาาาัศนายะพิคุสังคันจะยันนุณนะไายามปิยณะภะคะวาเตนุปัสังกเมยามะอุปสังกมิตาวา ภควัตโตสันติเกปเจกะคาถาปเสยะมติอรโกตาเทวตาสศยทัปปินามะพระวะปุริโสสัมมติตังวาภาหังปสาริยะปสาริตังวาภาหังสัมมินเชยะเอวะตมิวะสุทาวาเสสุเทเบสุอันตริหิตาภควัตโตปุรัโตปตุระหังโสอรโกตาเทวตตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกะมตังอัถังโสเอกะมตังทิตาโขเอกาเทวตาภควัตโตสันติเกอิมังคาถาภาสิมหาสัมโยปวันสิมิเทวกายะสมะคตาอคาตัมหาอิบังธรรมะสมยยััังงทะคิิิาาเวอออปปรรชตตสนข เทวตาภควาโตสันิเกอิมังคถาาภาษีตตระพิคโวสมมาทังสุจิตตังอัตโนชุกามังสุสารธีวะเนตานิคะเหตตาวอินทริยานิรคันติปันธิตาติอระโกอราเทวตาภควาโตสันิเกอิมังคาหาภาสีเชตวาวเขีรังเฉตวาปริคังอินะเขีรังโอหะจัมเมชาเตจารันติสุธาวิมราจขุมมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอระโขอราเทวตาภควาโตสันิเกอิมังคาาภาษีเยเกจิพุทธังสนัตาเสนาเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายะ อนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอรโขุภควาพิขัวอมันเตสิเยปุเยนะพิคเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหนติตถาคตังทัศนายะพิขุสังคัญจะเยปิเตพิคเวหิสุมติตามทานาหารตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตาริหิเยปิเตพิคเวพระวิสันติอนาคตามทานาหารตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตตาปรมาเยวะเทวตา สันิปติตาภวิสันติสศยทัปปิไมหังเอตระหิอจิคิสัมมิพิกเวเทวกายนางนามานิกิตายิสัมมิพิกเวเทวกายนางนามานิเทศิสัมมิพิกเวเทวกายนางนามานิตังสุนัธาสาธุการมณสิกโรธาพาสิสัมมิติเอวัมพันเตติโคเตพิพตพกูภวโตปจัสรโสสุภควาเอตัโวจะ สิโลกะมนุกกะสามิยัตาภูมิตาัศสิตาเยสิตาคิริขภรังเปหิตตาสมหิตาปุรุสีหาเบสารีนาอารมหังสับปิสัมพุโนโอทะตมะนาสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิราพิโยปัญจสติยะตววเนกาปิระวัฒเวตาโตอมรยิสธาสาวกีสัสเนรเตเทวกายาอภิคันตเทวิชานาถภิกขรโวเตจะัตตปามะกรุสุตวะปุรุสัสสรังเตสัมปฏุระหุยานังอมนุสานะทัสนาอภิเกสตะมัทธคุงสาสังอัฏฐสตาริงสตังเอเคสาสังอาสาสานังอมนุสานะ มัทธสูอเปเกนันตะมัทธขุงที่สาสภา,าสารภาพุราหุงตันจารสาภาังอภิญญ,ญา,วาว่าวะคิติวานาจักขุมาตาโตอมริยสัทธาสาวกเกสศจเนรเตเท,ทวาค่ายาภิกันตาเตวิชานัฐพิกา,า,วา,าโวเยวหังกิตยิสามิคิรรหิอนุปปุโส ชาติสาสาเวยาขาภูมากาปีรวัตวาอิทิมนโตชุติมโตวนามนโตยัสสันสีโนมธามนาภิกขมูภิกขุนางสัพพิกนังชาสาหาสาเหมาวตายาขาลานตะวณิโนอิทิมโตชุติมโตวนามนโตยัสสันสีโนมธามนาภิกขมูภิกขุนางสัพพิกนังชาตากิราติสาหาสายะขาณานตะวณิโนอิทิมโตชุติมโตวนามนโตยัสสันสีโนมธามนาภิกขมูภิกขุนาง อิเตโสรสสะหาสายขานนวันนี้นวยที่มันตชดทีมตัวนมตัวยะสินโนมธรรมนาอภิกรมูภิกขุนังสเดีงวนงวสสัมิตาปัญจสตายะขานนตะวันนีนยที่มันตัวชุดทีมัตววนตัวยะสินโนมธรรนาอภิกขมูภิกุนังสดีงวนคุณพี่โรราชคายโกสปะอ่า คุณพิโรราชาคาฮิโกเวปุรัสสนอิเวสนังพิโยนางสตะสาสังยักข์นางปยิรูปัสสติคุณพิโรราชาคาฮิโกโสปะคาสเบนิวรังปุริมันจาตทิสังราชาทัตตารถุปัสสติคันทัพนาอธิปติมหาราชยาสสิโสปุตตาปิทสาวพาเวทนามามหาภาราอิทิมโตชิติมโตวนาวิโตยาสสิโนมธรรมาฯนาอภิกรรมุพิ่คุณนางสปินิวณังทักขิดัญจัตทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติคุณพระเนี่ย อคุมประธานที่ปติมหาราชายสสิโสปตพิสดภาโวอิธนามามหาภาราอิทิมนโตชิติมโตนะวตโตยัสสิโนมธรรมนาภิกขมุณังสัปิเิวะนังประชิมบรจารที่สังราชาวิรุปคูปัสสัตติยขณาที่ปติมหาราชายสสิโสปตพิสดภาโวอิธนามามหาภาราอิทิมนโตชิติมโตนะวตโตยัสสิโนมธรรมนาภิกขมุณังสัปิเิวะนังอุตรันจาดที่สังราชาคุเวโรตปัสสัตติยักขณาที่ปติมหาราชายสสิโสปตพิสดภาโวอิธนามามหาภาราอิทิมนโตชิติมโตนะวตโตยัสสิโนมธ บริมาริสังทัตรารโถทักกินเนาวิรุนหโกปชิเมนาวิรุปรโก เวโรอุตรังที่สังจตารโเตมหาราชาสมันตาจตุลทิ่สัททระมณะถังสุอณีกปิรัตเวเตสังมายาวินทสาอากูวันจานิกาสถามายาเรินทุเวเทนทุวิภูชาวิภูตศรหาจะธนูกามาเสถุจักกินุคันทุนิคันทุจะปะนัทโอบาัรโยจะเทวสุตโตจามัตติจิตตสิโนโฉคันทพโนโรราชาชโนสโพอากูปัญจสิโคเจวติมปารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชโนคันทพพาสหราชพิบธรรมนาภิกรมุภิควณังสเปิงวนัง อาราอารัาาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัชกากรรมภะรัศธราอาคูปายคาสหายาติพิยาโมนาทัตทาราัฐาอา,าคูนาคาเยสัสิโนเอราวณมหานาโคสุปคัสสปสินวนาเยนคาราเชสาหาภาหารติทิพาทิชาปะขิวิสุตตะคูวเวหายาสาเตวันมชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามักอภิยาันตานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมามาคัสิปุ陀สันหาหิวจหิปวะหิยันตา,นาคาสุปันนาสารณะมังสุพุทังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทห์อสุราสีตาพาตโรวะ สวาสเตอิทิมตโตยัสสินโนการกันชามาพิสมาอสุราานะเวคาสาวเวปะจิติสุจิติจัปหารโตนะมุชิสหสะสตันจะปริปุตตานัง สเพเวโรจรามะคัสนาหิตวาพริงเสนังราหุพระธาุมุปาคามงสัมโยธานิปัทเตพิคุนังสเปีิงวนังอาโปจเทวาปัทวิจเตโชวายโยตัธคามงวรุณาวรุณเทวาโสโมจัยสัสสะเมตากรุณากายิกาอากูเทวายัสสินโนทัศเสตษฐัตสักกายสเปนานาตะววลิโนทิมตโตชติมโตุวนโตยัสสินโนมธัทมาอภิคามุงพิคุนังสเปีิงวนังเวนทุจเทวาสานิจอาสมาจัตุเบยมาจันทสุปนิสัตเทวาจันทามาคูปรคิตาสุริยสุปนิสัตเทวาสุริยมูรรคคตตตาานนขัิ กสุนังวาส,วสโวเสิโธสกุปปะค้าปรุริทโธทัสิเตทัสธากายาสเปนานัตตะวนิโนอิทิมโตชิติมโตวัน,วนาวันโตยะสัจีโนมัธวนาภิกขุงมภิกุนานสุปติกรังอารักูสาปุเทว,วาชรามาคิสิขาริวาริตกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสีโน,นวารุณาสาธรรมจะอาจุตาอะอาอาจุตา,า,า,าจะอาเนชกาสุระยะนุเชรารัรอาูอารูวาสาวะเนสีโน,นทสัสิเตทัสธากายาสเปนานัตตะวนิโนอิทิมโตชิติมโตวันาวัตโยยะสัสีโนมัธวนาภิกขุงภิกุนาสุปติกรัง สมนา, ah ามหาสมานามนุษสามนุสตมาคิดทาปรุสิกาอาคูอาคูมนุปรุสิกาอาถาคูฮา,ารุยตเทวาเยจะโลหิตาวาสินโนปรัคามหาปรัคาอาคูเทวายัสสชินโนทัศเศตทัศธะกายาสเพนน,นันตวานิโนอิทิมตุชิติมนตวอนัตวตุยัสสชิโนมัทมาลาภิกขุภิกขุนังสปินิภังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวขา,าสะสะหาอทาระัยหาปะามุขะอาคูเทวาวิชกนาสัทธามตาหารักชามิสกาจะยะสสิโนธนัยะอาคาปิุนโนโยทิสาอภิ อภิวสติสทศเสด็จทศกาณย์ยศเพนานันตะวันินโนอิทิมนติวิธิมต,นะมนตสสนโนมตโตยศสสิโนมธรรมนาปิกกรม,มุพิกกลงสุภินกนลางเคมียาตุเชรายามากาละกาจายัสสินโนสัมพิทการามาเสถาจุตินามนจาจาราสวานิมารณรตินโนอาคูอาถาคูปะระนิมิตา ท่าเศเษชาสัทากายาสเพนาราตตาบริอุทิมตัวชิติมตัววนามตัวยาสสีนอมวัฒนวนาพิฆมูพิฆุหังสุบิตรวรังสัเทเตเทวานิกายาสเพนาราตวาบริณโนนามนรณะเอยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสัสสหะปวุทธจติมขีรังโอคตินะมนาสวังทัชเขมโมคตังนาคังจตังวะอสิตาติตังสุพมมาปรมตัวจัปุตัยทิมโตสหัสสันังกุมารติโสจัปโสปคัสสุบิตรวรังสหัสสพพรมโรกนามหาพามาพิจติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสสีโสท่าเสถศรษฐาอ อาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกขันเตสิเทเทเวินเทเทเวสัพรามเกมรสนาอภิกามิปสะกนะสะมณียังเอถะคณะพนัะาระเข นะพันธมัทุโวสมันตาปริวัติธามาโวมุจิธากูชินังอิติตถามหาเสนโกรหาเสนาเปสยิปนินาตรมหาจาสรังกตวนาเพียรวังยถาปวุสโกมีโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทหาวติสังกุฏอัสยังวเสตันจะสพังอภิญญาวะวากิตวนาจักุมารตุอามริยุสถาสังกิสันิรเตมารเสนาภิกันตเีวิชนาถภิกาโวเตจะอัตาปามกังรุงสุตวะพุทธศาสนาวิตราเขหิปกามุงในสังโรมปิอิจายุงสะเพวิชระ สังฆมาพยาติตาย,ยัชชินโนปทธิสหพุธติสาวกาเตชะนิสุตติบทที่11บทสวดมังคะระสุดังอเสวนาจะพารานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคะรมุตมังปฏิรูปเทสะวาโสจะปุเพจะกะตะปุญญาตาอตาัตสัมมาปนิทิจะเอตัมมังคะรมุตมังพาหุสัจจันจะสิป,ปะ อสิปัญจะวิณโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมังครมุตมังมาตาปิตุอุปถานะังปุตตะทารสะสังกโหอนากราจะกรรมันตาเอตามังครมุตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะกานันจะสังกโหอนัวชานิกรรมมานิเอตามังครมุตมังอารติวีรติปาปามัชฌปานา สัญญโมอปมาโทจะทำมีสุตเอตัมมังครุตมงคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญยุตากาเรณะรรมัสสะวะนังเอตัมมังคารุตมังขันตีจะโสวะจะสตาสมะนานันจะทัศนังกาเรนะทำมัสสะกะฉาเอตัมมังคารุตมังตโปจะพัมมัจริยันจะอริยสจานะทัศนังนิพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคารุตมังพุทสะ โลกะธรรมเมหิจิตังยสสะณกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตามมังคารมุตมาเอตาทิสาณิกตะวณนะสัพพัทธะมะปะราชิตาสัพพัทธสดถิงข้ชันติตันเตสังมังคารมุตมมันติบทที่12บสวสวดรัตนปริตรยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนปีิตังนโนสามาอธิถาคเตนะอิทัมปิพุเทรัตนปีิตังเอเตนะสัจเจนะสวดิโหตูขยังวิราคังอมาตังปนิตัง ยะจัชชาสัก,กยมุนีสมหิโตนาเตนะธรรมเมะสมาธิกิจิอิธรรมปิธรรมเมรละดังปริตังเอเตนะสัจเจนะสวดิธโหตุยามพุทธเสถโภปร,ริวานายีสุจิงสมาธิมานันตะริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสะโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรละดังปริตังเอเตนะสัจเจนะสวดิโหตุเยปุคาราอัฏฐ ตังปสัทธาจัตาริเอตานิยุคานิหนติแต่ทักิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหภลานิอิธัมปิสังเคระดังเพตาเอเตนัสเจนาสุาสวิทิโหตุเยสุปยุตตามนสาทันเหนะ นิกามิโนโคตะมะสาสานัมห ah ิเตปติปตาอมตงวิไคหะรัฐามุธานิพุติงพุญชามานาอิธัมปีสังเคระตังปิตาเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุขีนางบุรนังณวังนาติสามภวังเวรตจิตายติเกภาวสมิงเตขีนะพิชาอวิรุณิฉันทานิพันติทีรายะาถยางปฏิโปอิธัมปีสังเคระตังปิตาเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุบทที่สิบสามบรสวดธรรมบทสหัสสวะอตาหะเว ชิตังเสยโยยาจายังอิตราระปชาอตทะทันตาสะโปสสนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวะคันทโพนะมาโรสหพมมุนาชิตังอปะชิตังกกอิราตถารูปสะชันตุโนบทที่สิบสีบส่บทสวดเกษะปุตตะสูตรภาสิตะมิทงังเตนะภักขวตาช,า,ชานาตาปัสตาอาระหะ สัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสเเวนะมาปรม,มะปะระยะมาอิติกิรายะมาพิตะกะสัมปะทาเนนะมาตะกะเหตุมานายคะเหนะมาอาการะปริวิตักเกนะมาทิฐินิชานขันติยามาพัพะรูปะตายะมาสะมมโนโนคารุยธาตุเมเห,เหอตนาวะ ชาเนยยัาอิเมธรรมาอกุสระอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวินโยคระหิตาอิเมรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัฏตุเมเหปะชะเหยยัายัาตุมเหอัตนาวะชาเนยยัาอิเมรรมากุสระอิเมธรรมาอนวชาอิเมรรมาวินโยปะสถาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐ ตเมเห,มหเอุปสะสมปชะวิหะเรยยาถาติบทที่15บทสวดอุปในยะสตรอุปนิยติชีวิตมปะมายุงชัโปะนีตาสะณสันติตานาเอตังพะยังอารณีเปกขมามโนบุญญานิกะอิราทะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตามปะมายังชรูปรปะนีตาสะณสันติตานาเอตังพะยังอารณีเปกขมามโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตะสะเปตะสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมฮาเวรคติธัมมะจารงธัมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุขติงคัจฉติธัมมะจารีสัพเพสังคาระอนิจจติ ยธา,าปัญญายะปัสติอัฐนิพินทติทุเขเอสมอัมโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกขาติยธา,าปัญญายะปัสติอัฐนิพินทติทุเขเอสะมคโควิสุทิยาสัพเพธับมาอนัตตาติยธา,าปัญญายะปัสติอัฐนิพินทติทุเขเอสมอัมโควิสุทิยาบทที่สิบหกบทสวดอปนนกชาด um, กอป um, นักขะอปนกถา นภเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตะทัญญายะเมทาวิตังคันเหยยะอปันนาคังภาหุงเวสารางยันติปภะ,ะตานิวนานิจจาอรามะลุขะเจตายานิมนุษาพยะตัชชิตาเนตังโขสารางเขมังเน,น,นตังสาระมุตตะมังเนตังสารณะมาคามะสัมภะทุกขาปมุจติโยจะพุทธันจะ ธรรมัญจะสังฆะสารนังคาโตชะตริอริยสัจนิสัมปัญญายะปสติทุกขังทุกขะสมุปาทางทุขะสะจะอติมาตังอติกกตกมังอริยันจัตถังขิกังทุกขูปสะมาสามคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณะมุตังเอตังสารณะมาขมะสภาทุกขาปมุจติ บทที่17บทสวดพระเทการัตคาถาอติตั้งเหนนาวาขเมยยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัติอะยะทะตีตามไปหีนาตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนัจจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทา มณุพรุหายเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงี้ยนไม่คลอนแคลนในทำนันนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทำนันหนึ่งหนึ่งให้ปลุกองเถิดอาเชวะกิจมาตาปังกัวชัญยามะละนางสุเวพึงทำความเพียเสในวันนี้แหละใครเราจะรู้คนตายอ่นพุ่งไดฮิโนสังฆรันเตนะมาหาเสนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพียกับปัจจุนานผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปินอโหรตะมะตันทิตังตังเวพระเทกะระโตติสันโตอจิคเต มุณิต <substit uting> ิพัพ so ม in <cing> ุนิผ <pr ins hip drilling> ู <experimentation> ้สงบย่อมแยบบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เข็ดค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีละทีหนึ่งเจริญด้วยประกาศชนีแลาบทที่สิบแปดบทสวดพินหับปจเวกคณะปาฐะแปลชาลาธรรมมมหิชาลังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาทิธรรมมมหิพยาทิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรรมมมหิมรณังอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้เจเพหิเมปิยหิมนาเปหินนาาาภวะวินาวเเเเรราาจะ้นป็นต่างๆคือว่า เราจะต้องพัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสาสกุมหิกรรมะทายาทากรรมะโยนิกรรมะพันทุกกรรมะปฏิสารนาเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกรษสัมีกระยานัง วาปาปังวาตสัสะทายาธาภวิษมิเราทํากรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทาย,ยาทคือว่าจะเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆนสืบไปเอวาอมมหิอภินหังปัจเวคคิดพังเราทั้งหลายคู้พิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่สิบก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปปตาจันิทุขาพญปาตาจันิพยาโสกปตาจันิโสก้าโหตุสเพวิปานิโนเอตาวาตาจามิหิสัมปะทังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพปสัมปติสิทธิยาธานังทธันตุสัทถายะสีลังคันตุสัพปทาภาวนาพิรุตตาโหตุขาชนตุเทวตังคาตาสเพพุทธาพระปตาปจิกานัจฉยังพระลังห์ตนัจเตเชนนังขังพันธมิสปะโสบทที่ยี่สิบบวสวดเทวตาปฏิทานะคาถาหันทไมยังปฏิทานะคาถาโยพานามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคเรพอดีคเรตาหิงตาหิงตาธรรม,มา,าธรรมะทาเนนะพระวันตุปูชิตาสดถิงกระรนเตทะวิหารมัทเรเท е ราจะมาชาณวากาจะพิกโวาสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัป,ปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชาราผู้ชาเยปิจะอันทะสัม พระว่าสังเสราชาตาอัฐะโวปปติกานิยนิกังธรรมวังปฏิจเตสเพปิทุกสะกรรตุสังขยางถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัทธาจะปุคราสังโคโหตุสมโควะอัถายะจะหิดายะจะอัมเหรักตุสัทธโมสเพปิธรรมมัจริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมีอริยปเวทิเตบทที่2 1บทสวดสภะ ปฏิทานะคาถาแปลหันทไมยังปฏิทานะคาถาโยภะนามาเสปุญญสิธานิกตัสะยานานยานิกตานิเมเตสัญจะภคิโนโหนตุสตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทายโยทิฐาเมจาปะยะทิถาวาอนเนยมชาัตตาะเวริโนสตา ติทันติโรกสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวการาสังสารตาภวภเวยาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังทัปะชานันติเทว,วาเตสังนิเวทะยุงมายาทินานบุญญานางอนุโมทะนะเหตุนาสัพเพสตาสธาหุนตุอเวราสุขชีวินโนเขมะปะทันจะ ปะโปนตุเตสาสาสิทธชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแล่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเป็นการตั้งอยู่ในโรคเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล่ของ จึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งพวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านี้ของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจริฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสารยาบสดมนพระสุดพระบริสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทเทวดาขอทเทเทเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดทายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุ มงคลพระกิ่งแพริพินาโดยมูลนิธิสมเด็จพยายนาสังวรวัดบวาริเวศมีหารตลอดจนวัตถุมงคลนับพลที่สามสิ่สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบริสและคำม,มงคลในพระคาถาเรานี้ต่างๆขอจงสมเร็จศักดิ์สิทธ์ุประกันเถอด